เอาละครับ ก็ขอสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black โต วันนี้ก็อยู่กับเกม Black Clover Server Japan นะทุกคน เออ ก็วันนี้ Black Clover ก็ได้ทำการปิดอัปเดตเนาะ ก็เป็นการเข้าสู่ซีซั่นที่ สิบหกแล้วนะ เออ ก็ซีซั่นที่ สิบหก นี้ก็แน่นอนนะว่ามีตัวละครใหม่เข้ามาเนาะ นั่นก็คือตัวละครอย่าง ยามิกับชาลอตร่างชุดว่ายน้ำทั้งสองคนเลยนะทุกคน เออ โอ้ย สอง จะว่าไงดี สามีภรรยา เออ ร่างชุดว่ายน้ำมาพร้อมกัน แน่นอนว่าผมสุ่มจนกว่าจะได้ตัวละครและประจำตัว อืม เฮ้ย ไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ ไป เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราไปทดลอง skill ของทั้งสองตัวกันก่อนเนาะ เริ่มจากตัวละครแรกเลยจะ ผมจะเริ่มจากเป็นยามิก่อนเนาะ ยามิจะมาเป็นในสีอะไรนะ อ่า ยามิจะมาเป็นในรูปแบบสีแดงเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน ส่วน skill นี่แน่นอนว่าผมเองก็ไม่ได้แปลเนาะ เซิร์ฟเปิดก็มาจัดเลย ก็ skill ตีปกติ อ่า จะเป็นการฟันสามฮิตเนาะ ส่วน skill อันนี้ล่ะ skill ธรรมดาใช้ยังไง เป็นการปิดตาแล้วก็เหมือนกับว่าตีแตงโมเนาะ ก็เป็นการฟันเป้าเดียวหนึ่งครั้ง อ่า แล้วเหมือนเหมือนจะเพิ่มเพิ่ม speed กับติดเลือดไหลด้วย หรือเปล่านะ ส่วน ultimate ล่ะ ultimate จะเป็นท่า ท่าแทงเนาะ เออ จะเป็นท่าแทงที่แบบว่า ตอนที่เราไปสู้กับ อืม รู้สึกจะเป็นดันเต้ไหม ท่าท่าแทงอะ เหมือนจะได้มาในช่วงนั้นนะ สำหรับท่าแทงของยามิอะนะ เออ เอาลองอีกที อ่า ใช่ จะเป็น damage เป้าเดี่ยวเนาะ อ่า เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเราไปรีวิวเจชาลอตชุดว่ายน้ำกัน เฮ้ย จะเป็นสาย Attacker Attacker สีแดงเหมือนเดิม เฮ้ย ยามิผมลืมดู อ๋อ ยามิก็ Attacker เนาะ เอ้ย รอบนี้มาแปลกว่ะ เป็น Attacker เฮ้ย ตอนเริ่มมาถือ ถือร่มด้วยว่ะ จัดว่าเด็ด อ่า skill ตีปกติเหมือนเป็นการปล่อยลูกบอลหนามไปเนาะ ส่วน skill นี้ล่ะ โอ้โห โอ้โห skill นี้เป็น skill ฟันหมู่นะทุกคน อ่า ก็แน่นอนว่ามี มีเพิ่มพลังโจมตีกับ อันนี้อะไร ฮิวเลือดเหรอ เป็นสัญลักษณ์รูปบวกขึ้นมาด้วยเนาะ ultimate ล่ะ ultimate จะเป็นรูปแบบเดี่ยวเนาะ ก็จะเป็นการใช้หนามทิ่มแทงศัตรูใช่ไหม อืม ใช่ๆ จะเป็นในรูปแบบใช้หนามพุ่งแทงศัตรูเนาะ แล้วเหมือนเป็นบวกบัฟพิเศษเพิ่มขึ้นเข้ามา อืม ก็ไป เดี๋ยวเราไปทดลองกัน เอ้ย เราไปสุ่มกาชากัน อ่ะ ก็ไป ตอนนี้ก็ผมเองก็มีตั๋วอยู่ทั้งหมด สองร้อย เนาะ เออ เนื่องจากตัวเกมก็ได้ทำการแจกมาให้เรา สองร้อย ตั๋วเนาะ อืม วิธีการหาก็ง่ายๆนะนะ เออ ก็คือตัวเกมแจกออกมาให้เราเลย สองร้อย ตั๋วเนาะ ก็เราจะใช้ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตั๋วเนาะ ในการที่ เอ้ย หนึ่งร้อย น่าจะ หนึ่งร้อยแปดสิบ มั้ง ในการสุ่ม สองร้อย โล เออ การันตีหนึ่งตัวนะ ไปทุกคน หวังว่าเราจะได้ครบเซตนะ เออ ไปเลย สิบ โลแรกไปเลยจังหวะนี้มีอะไรหรือเปล่า สิบ โลแรกไม่มีอะไรเลยเนาะ ยี่สิบ โลต่อไป ปุ๊บ โอ้โห เงียบกริบมากเลย สามสิบ โลไป สามสิบ โลก็ยังไม่มีอะไรเนาะ สี่สิบ สี่สิบ โอ้ สี่สิบ ก็ยังไม่มีอะไรอยู่หรอ ห้าสิบ ล่ะ ห้าสิบ โล เอ้ย มาแล้วหนึ่งทอง เอ้ย หนึ่งลุง โอเค ได้เป็นตัวละครอย่างชาลอตเนาะ แล้วก็ หกสิบ โอ้โห เจ็ดสิบ ล่ะ โอ้ ประจำตรงประจำตัวอะไรไม่ออกเลยเหรอ แปดสิบ เอ้ย มาแล้วประจำตัวหรือเปล่า โอเค เป็นจำ เป็นประจำตัวของรักนะ ไม่เกี่ยวกับชาลอตหรือว่ายามิเลย อ่า โอ้โห ค่อนข้าง ลุง ลุงนี่ค่อนข้างเงียบนะ คือออก ออกไม่บ่อยเลยอะ โอ้โห ถามจริง เก้าสิบ โล สองลุงเหรอ เฮ้ย มาอีกแล้ว เอ้ย ใช่หรือเปล่า โอเค ตอนนี้ได้ของชาลอตครบแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นประจำตัวหรือว่าตัวละครเนาะ ขาดแค่ของยามิคนเดียวเท่านั้นเนาะ มายามิ ยามิ ขอหน่อยละ อย่างน้อยก็ขอ ขอได้ตัวสักตัว โอ้โห ตึงๆ มา ร้อยห้าสิบ โลกับสามลุง เฮ้ย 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 มาหรือเปล่า โอเค ได้ประจำตัวของยามิมาแล้วนะ ขาดแค่ตัวละครเท่านั้นเอง จังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ย ยังไง ยังไง ยังไงครับ สี่สิบ โลสุดท้าย เฮ้ย มาแล้ว สองลุง สองลุง โอเค เกตโตนะทุกคน เราได้เป็นตัวละครอย่างยามิ แล้วก็ประจำตัวครบเลย แล้วก็ได้เป็นชาลอตเพิ่มขึ้นมาหนึ่งดาวด้วยเนาะ เฮ้ย อย่างนี้ก็แบบว่าขอชาลอตอีกตัวได้ปะ ขอแบบชาลอตสองดาวอะไรประมาณนี้ได้ปะ เออ ชาลอตสองดาวอะ เฮ้ย ประจำตัวมาอีกแล้ว อ่า เป็นประจำตัวของของชาลอตเนาะ เฮ้ย ชาลอตไหม ชาลอต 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 โอเค เป็นของยามีเนาะ ก็ตอนนี้เราก็สุ่มครบทั้งหมด สองร้อย โลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเหลือตั๋วอีกประมาณ ยี่สิบ ใบเนาะ ก็ตั๋วนี้มันมีระยะเวลาจำกัดด้วยนะ มันมีรูปนาฬิกาอยู่ ก็ผมเองก็จะสุ่มไปหมดเลยก็แล้วกันนะ เฮ้ย ชาลอตไหม ชาลอต โอเค ตอนนี้เราได้ชาลอตมาสอง สองดาวแล้วเนาะ แล้วก็สิบโลสุดท้ายไปเลย ประจำตัวอีกแล้ว อ่า นี่เป็นอันพิเศษหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ นี่เหมือนจะเป็นเวลหนึ่งเนาะ มันจะมีไอประจำตัวแบบใหม่เข้ามาที่แบบว่ามันเป็นเวลสองอะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูก่อนว่าข้างนอกมันมีหรือเปล่า อืม เอาเหมือน เหมือน เหมือนจะยังไม่มีเนาะ ผมไม่เห็นมามันแบบว่ามันเป็นเลขสองอะตรงเนี้ย มันจะมีขึ้นเลขสองอยู่แถวๆนี้มั้ง ไม่แน่ใจว่าเป็นตู้ไหนเนาะ ก็โอเค ตีรวมๆแล้วก็คือเราได้ครบเลยนะ สำหรับตัวละครใหม่นะ เออ ตัวละครอย่างชาลอตเต้ เออ กับยามิซึเคเฮโร่ อ่ะ ผมเลือกที่จะเปลี่ยนเป็นรูปชาลอตเนาะ ส่วนกรอบนี่ เหมือน เหมือนว่าจะเป็นกรอบแบบชิลๆใช่ไหม กรอบแบบชิลๆเราเองก็น่าจะมีอยู่นะ จะออกเป็นสีขาวๆหน่อย งั้นเป็นนี่ สีนี้กำลังดีเลยผีเสื้อกำลังสวยๆเลย เออ ก็โอเค ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจ้าเน่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ